สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exile นะครับ วันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่าง หรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะ และยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับ ถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะ ถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับ ก็จอยได้นะครับ แต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับ ขอบคุณครับ โอเค ผมจะเลือกน้ำมาครับสำหรับ care package วันที่สองห้าเก้า ทีนี้เนี่ยเราจะมีตัวเลือกนิดหน่อยก่อนที่เราจะไปเนี่ย คือผมมองว่าตอนนี้ไม้เรามันยังไม่พอผลิตน้ำใช่ไหม แต่ว่าระบบการหล่อเย็นแล้วก็ระบบการผลิตตรงเนี้ย ผมว่ามันมันโอเคแล้วแหละผมว่ามันใช้งานได้ละ แต่ว่าด้วยความที่เนี่ยอุณหภูมิตัวเนี้ยมันต้องมันต้องอยู่สูงกว่า หกสิบ องศาเพื่อให้มันออกไข่ slicker ธรรมดา แล้วก็ต้องอยู่สูงกว่า หนึ่งร้อย องศาเพื่อให้มันเป็น molten slicker ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะเป็นปัญหาได้เพราะว่าเอทานอลของเราเนี่ยอุณหภูมิเต็มที่ของมันก็คือประมาณ เจ็ดสิบ องศาเท่านั้น นั่นหมายความว่าผมจะต้องทำให้มันร้อนขึ้นไปอีก แล้วควบคุมอุณหภูมิตรงเนี้ยแยกต่างหาก ซึ่งผมมองว่ามันทำใหม่อันนึงง่ายกว่า <laughs> เอาจริงๆนะ คือทำใหม่อีกอันนึงมันน่าจะง่ายกว่า ฉะนั้นโอเคเดี๋ยว เป้าหมายถัดไปของเรานะครับ สิ่งที่ผมจะทำเนี่ยก็คือเราจะขยายตรงนี้เพื่อเชื่อมเชื่อมตรงนี้ ไม่ใช่เชื่อมด้วยน้ำตาลนะ เชื่อมทางเข้าตรงนี้เข้าด้วยกัน เพื่อลดการใช้งานตัว Atmo Suit ตรงนี้ครับ ให้เราสามารถเข้ามาทำงานตรงนี้ได้ โอเคเรามาเริ่มเลยผมคิดว่าพลาสติกของเราเนี่ยมันค่อนข้างเยอะละ เพราะฉะนั้นเราใช้งานพลาสติกกันละกันครับ โอเค เบื้องต้นเราเอาเท่านี้ก่อนละกัน ทีนี้ถามว่าทำไมผมถึงอยากขยายให้มันติดกัน อย่างที่บอกอะการใช้อัตโมตรงเนี้ยมันตรงตรงในโซนตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ไง แล้วถ้าเราอยากประหยัดเหล็กอะเราสามารถส่งส่งไม้เข้ามาตรงนี้ได้โดยใช้แรงงานในการเก็บตรงนี้ครับคือผมสามารถเก็บให้คนงานเนี่ยเก็บมาแล้วก็ตั้งตัว sweeper แค่ชุดเดียวเพื่อส่งไม้เข้ามาในนี้ได้ ทีนี้เราก็จะมีลายผลิตน้ำละจากจากตัวเหล็กแค่ชุดเดียวครับ แต่ว่ายังมีปัญหาอยู่นิดหน่อยก็คือการก่อสร้างด้านนอกเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ครับ มันค่อนข้างช้า แต่ว่าเราก็นั่นแหละต้องทำสถานการณ์ของอากาศด้านในก็กลับมาโอเคละเริ่มเขียวแล้วเห็นไหมตอนนี้ เราส่งอัตโมขึ้นไปใช้ก่อน แล้วก็จุดด้อยของการทำฟาร์มโดยใช้ mealwood นะครับ ก็คือ Glossy Deco เนี่ยมันมีโอกาสออกไข่เป็น เป็น Glossy Deco มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่เนี่ยด้านในเนี่ย จะไม่มีตัว Deco เกิดมาเลย ส่วนมากแล้วไข่มันจะเป็น Glossy Deco ทั้งนั้นเลยดูดิ มีไข่อ่า Deco อยู่แค่สองฟองครับ แต่ว่าก็น่าจะเพียงพอเพราะว่า ตัว ขนของเราเนี่ย เราน่าจะสะสมขนมาเยอะอยู่ Reed Fiber หนึ่งร้อยหกสิบสาม unit ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ ถึงแม้ก็คือฟาร์มนี้เราจะเน้นพลาสติกเป็นหลักนั่นแหละ แล้วก็การควบคุมอุณหภูมิก็ ราบรื่นดี ถ้าถามผมนะ ผมว่าค่อนข้างราบรื่น อาจจะมีปัญหานิดหน่อยตรงเรื่องของอาหารตรงนี้ ซึ่งเราจะมาแก้ปัญหาเรื่องของอาหารนี้กัน โดยการใช้พาชูกับจอโบเป็นหลัก ซึ่งตอนนี้พาจอโบผมก็อายุ ยี่สิบ วันละ ซึ่ง สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีเลยอะ เราต้องการพาชูที่อ่ะทำไมตัวนี้ไม่อยู่นี่ เราต้องการพาฟาร์มพาชูที่แบบว่าไอ้นี่กว่านี้ ซึ่งเราต้องใช้บ่อน้ำซึ่งผมกำลังเล็งว่า ด้านบนตรงนี้เลยไหมล่ะ เป็นบ่อน้ำไปเลย เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ถ้าเราทำโซนตรงนี้เป็นบ่อน้ำไปเลยสำหรับเลี้ยงพาชู แต่ว่ามันก็จะติด ผมว่าไม่ work เราเป็นฟาร์มต้นไม้ไปแหละตรงนี้ ส่วนพาชูเนี่ย เราจะเอาไปเลี้ยงตรงไหนดี อ๋อ แล้วก็ด้วยความที่ตรงเนี้ยมันยังไม่ได้ถูก ควบคุมอุณหภูมิใช่ไหม มันก็มีโอกาสนิดหน่อยที่อุณหภูมิเราจะขึ้นสูงขึ้นไปจากการ ใช้งานพวกเครื่องจักรต่างๆ โอเคแผน ก็คือผมคิดว่า เราน่าจะ สร้างฟาร์มพาชูแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ผมมองว่าในพื้นที่ตรงเนี้ย เราน่าจะใช้ทำประโยชน์อะไรได้สักอย่างหนึ่งครับ โดยการออกมาเก็บตรงนี้ก่อน ผมจะเก็บตรงนี้ทิ้งไปเลย ถ้าเราจะเก็บกวาดตรงนี้ เราน่าจะต้อง สร้างเป็น อืม ตรงนี้ต้องเป็นบล็อก จากนั้นเราจะเก็บกวาดทั้งหมดนี่เลย เราจะเก็บกวาดทั้งหมดนี่เลยครับ เพื่อเคลียร์พื้นที่ สำหรับ สร้างสิ่งที่ผมกำลังจะ ทำตรงนี้นะครับ ก็คือเครื่องขัดสนิมเพื่อผลิตออกซิเจน เพื่อเป็นการลดการใช้น้ำของเรา พอเราลดปริมาณการใช้น้ำขึ้นไปอีกเนี่ย คือเหมือนกับว่าตัวน้ำของผมเนี่ยมัน เราจะใช้น้ำส่วนเกินในการผลิตบ่อเลี้ยงปลาถูกไหม แล้ว แต่ว่าน้ำตอนนี้หลักๆ การใช้น้ำหลักๆของเราเลยนะ ก็คือใช้เพื่อผลิตออกซิเจน เพื่อจ่ายเข้ากับอัตโมแล้วก็เอามาจ่ายเข้ากับ colony ตรงนี้ ซึ่งถ้าหากว่าเรา ต้องการจะมีน้ำเพิ่มเนี่ย ก็คือเราต้องลดการใช้น้ำในการผลิตออกซิเจน ซึ่งการขัดสนิมเนี่ยก็เป็น choice ที่ดี เหมือนเราเตรียมการไว้สำหรับตัวนี้ก่อน โอเค ทีนี้เราจะเริ่มขุดตรงนี้กัน เฮ้ยเดี๋ยว ผมว่าตรงนี้ยังขุดไม่ได้ เราต้องทำตรงนี้เสร็จก่อน ทีนี้เราก็จะมีพื้นที่เพิ่มออกมาอีกก็คือโซนในโซนของตรงนี้ ที่เราสามารถใช้งานได้ เพราะว่าฝั่งเนี้ยมันเป็นจุดหลักตรงเนี้ย ต่อให้เราเคลียร์เนี่ย Ancient Specimen เนี่ย จะต้องถูกใช้ในการผลิตฟอสซิลครับ ซึ่งผมมองว่ายังไงก็ยังไม่น่าจะใช้งานได้ เราสู้เราขยายออกมาฝั่งนี้ดีกว่า ด้านบนนี้ก็จะเป็นเครื่องขัดสนิม ซึ่งซึ่งก็จะต่อเข้ากับท่อออกซิเจน จริงๆเครื่องขัดสนิมอ่ะผมอยากเอาวางไว้ตรงนี้มากเลยนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนดีเอามาวางไว้นี่แทนไหม เครื่องขัดสนิมนะ Rust Oxidizer มันใช้ความสูงประมาณสามบล็อก จริง จริงๆถ้าเราวางปึ้งไปตรงนี้แล้วก็วางเครื่องสูบไว้ตรงนี้ จากนั้นติดตั้งระบบกรองด้วยด้วยวาล์วไหม ระบบกรองอากาศด้วยวาล์ว ผมว่าถ้าเราใช้กรองอากาศด้วยวาล์วเนี่ย มันก็น่าจะกินพื้นที่แค่ตรงนี้นะ มันก็น่าจะกินพื้นที่แค่ตรงนี้ ซึ่ง อืม ติดตั้งวาล์วเข้าไปเหรอ เราก็จะเหลือพื้นที่นะ อืม แล้วถ้าถ้าหากว่าเรา คือด้วยความที่คลอรีนอ่ะมันหนักกว่าออกซิเจนใช่ไหมเพราะฉะนั้นคลอรีนมันจะตกลงล่าง ถ้าหากว่าเราออกแบบโดยการเอา Rust Oxidizer เนี่ยวางไว้ตรงนี้ แล้วติดปั๊มล่ะ ติดปั๊มไว้ด้านล่างแบบนี้ จากนั้นติดตรงนี้แล้วก็ใส่เป็นตรงนี้แทน ทีนี้เราก็จะมีโซนสำหรับผลิตตรงนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าปั๊มเดียวเนี่ย จะเอาอยู่หรือเปล่า ถ้าหาถ้าอย่างนั้น ถ้าคือเราเอาชัวร์เลยก็คือนี่ เพิ่มมาอีกหนึ่งปั๊ม สองปั๊มตรงนี้ ก็ได้อยู่นะผมว่า หรือเราจะเอาเป็นแนวดิ่ง หรือหรือเราจะฉีกเลยโดยการประกอบประกบข้าง เราฉีก เราฉีกแนวเดิมๆโดยการประกบข้างเครื่องผลิตออกซิเจนของเราไปเลยแบบนี้ อืม มันก็จะหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าออกซิเจนก็จะถูกสูบเข้าไปทางฝั่งนี้ แล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคลอรีน แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ผมมองว่าถ้าไม่งั้นอ่ะ เราทำแบบนี้ไหม สูบออกซิเจนกับสูบคลอรีน ทีนี้หน้าตามันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ จริงๆผมว่ามันไม่น่าจะจำเป็นต้องซับซ้อนขนาดนั้น ผมว่าแค่นี้พอละ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไป อืม น่าจะ work อยู่นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือไม่ว่าเราจะเอาไว้ตรงฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้ก็ตามเนี่ย ยังไงซะเราก็ต้องเคลียร์พื้นที่อยู่ดี ซึ่ง ซึ่งอาจจะต้องใช้ไม้ แล้วก็ใช้ของนิดหน่อย เราเปลี่ยนบล็อกด้านล่างนี้ให้เป็นพลาสติกให้หมดเลยว่ะ พลาสติกเราเยอะ ส่วนด้านบนนี่เดี๋ยวออกซิเจนไหลครับ ปล่อยมันไปก่อน เต็มละ เรซินเราเต็มตรงนี้ ปลานี่มันอยู่ในเรซินได้ปะ ขอดูหน่อย มันอยู่ในเรซินได้ไหม ผมเอาเรซินไปเลี้ยงมันได้ไหม อยู่ เลี้ยงปลาในน้ำยางได้ปะเนี่ย Any type of liquid water or contaminated water เขาบอกว่าปลาพวกนี้สามารถอยู่ได้ในทุกทุก ของเหลว ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าน้ำปนเปื้อนก็ตาม อ่า แล้วถ้าเป็นจอโบล่ะ อืม จอโบไม่บอกครับว่า จำเป็นต้องแบบใช้น้ำสะอาดไหม หรือว่าอะไรไหม แต่ผมคิดว่าถ้าหลังนี้ใช้เรซินก็น่าจะเป็น choice ที่ดีป่ะ ใช้เรซินก็น่าจะเป็น choice ที่ที่ดีครับ ทำไมมีเจิมด้วย แปลกจังที่ดินปนเปื้อนตรงนั้นมีเจิม อ๋อ มันอาจจะเอาดิน ตรงตรงนี้มาแน่เลย มันก็เลยมีเชื้อโรค โอเค น้ำเกลือมา ขี้เกียจสุ่มครับ เอ๊ะ เดี๋ยวสอง สองชุดแรกนี้โตเนี่ย ลายผลิตน้ำของเราก็จะสบายสบายครับ แล้วก็น่าจะเริ่มผลิต แต่จริงๆตอนนี้น้ำเราก็เริ่มตันแล้วนะดูดิ ท่อเราเริ่มตัน อืม ถ้าท่อเราเริ่มตันอย่างนี้ โดยที่ ตัวนี้เราไม่ต้องทำรัดออกซิไดเซอร์ตอนนี้ก็ได้ไหม เราทำฟาร์มเลี้ยงปลา พาชูตรงนี้ก่อนปะล่ะ ลองดูก่อนไหม ผมว่า ก็อาจจะเป็นไปได้ครับที่ ตัว เราจะใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีนี่นะ อืม ผมคิดว่าเป็นไปได้ แล้วเราทำฟาร์มพาชูแยกตรงนี้ หรือไม่ก็แถวๆด้านล่างนี้ก็ได้อยู่นะ ตอนนี้เนี่ยเรซินเรามันเต็มแล้ว แต่ผมว่าการเอาเรซินไปเลี้ยงปลาเนี่ย มันน่าจะ แพงไปหน่อยไหม <laughs> ผมว่ามันจะแพงไปหน่อย มีไรเราขาดอ่ะ โอ้แย่เลย เราต้องเพิ่มอุณหภูมิในนี้ให้ได้ หกสิบห้า องศาตอนนี้ นะ ถ้า หกสิบห้า มันควรจะ เพิ่มสลิกเกอร์แล้วปะ หรือผมต้องเลี้ยงชุดใหม่เหรอ แย่จัง เดี๋ยวเราต้องหาเอา care package หาสลิกเกอร์มาใหม่ แล้วก็ดูเหมือนว่าเราจะต้องกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะเนี่ย โอเค เราขยายตรงนี้ออกมาเพิ่มเติม แล้วก็เดี๋ยวเราขยายตรงนี้ออกมา เราอาจจะย้ายห้องนอนได้ด้วย ถ้าเราย้ายห้องนอนเนี่ย เอ่อ เราจะย้ายไปอยู่ไหนได้ น่าจะยากอยู่ครับ ย้ายห้องนอน แล้วก็ผมอยากทำเครื่องผลิตน้ำเพิ่มด้วย ยิ่งเรามีน้ำเยอะ เราจะยิ่งมีดูพลิแคนได้เยอะขึ้น แล้วก็ความสามารถในการผลิตอาหารของเราเนี่ย ก็จะเยอะขึ้นด้วย ตามไปด้วยในตัว แล้วก็เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ออก จากนั้น เริ่มเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นโพลิเมอร์ซะเลย ผมอยากได้เหล็กเพิ่มมากเลยตอนนี้ เพื่อทำหลายๆอย่าง ว่าตอนนี้เนี่ยเนื้อของเราเนี่ยมันต้องใช้คนงานมาคอยเก็บ เนื้อจาก farm เนื้อของเราเนี่ย มันต้องใช้คนงานมาคอยเดินเก็บ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โอเค ทีนี้เราก็ได้โซนตรงนี้มาละ ทีนี้ถ้าเราอยากจะทำโซนเลี้ยงปลาเนี่ย ผมว่า เราอาจจะต้องเริ่มจาก ทางขึ้นลงตรงนี้นะ ว่าเราอาจจะต้องมีทางขึ้นลงสักหน่อย แต่ถ้าเราทำทางขึ้นลงไว้ตรงนี้เนี่ย มันก็จะติด อนาคตมันจะติดครับ เพราะฉะนั้น เอาไว้ตรงนี้ไป ทีนี้เนี่ยชั้นแรกเนี่ยจะเป็นบ่อพาชูจะอยู่ตรงนี้ ส่วนชั้นนี้เนี่ยจะเป็นบ่อของตัวจอโบครับ ยี่สิบสี่ออนละ ทันไหมเนี่ย ผมกลัวว่าผมจะเทมมันไม่ทันจริงๆแล้วเนี่ย เพราะมัน confine อยู่ ถ้ามัน confine มันจะไม่ออกไข่ ก็สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราพักกันไว้ที่ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ